ลูกตลกตกไม่ไกลต้น เปิด สิบ อันดับทายาทตลกดัง หน้าตาดี สวยแบบมีคุณภาพ หนุ่มๆรอสมัครเป็นลูกเขยเพียบ แต่ละคนสวยเป๊ะไม่แพ้ดาราเชียว จะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ แปด เอ็มบุษราคำ ลูกไม้หล่นใต้ต้นของแท้ สำหรับลูกสาวสุดสวยของตลกชื่อดังอย่างพ่อหม่ำจกมก นอกจากจะสวยแล้วก็ยังฉายแววความสามารถเหมือนพ่อหม่ำ ซึ่งเป็นทั้งนักแสดงและขึ้นแท่นเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ดัง จนทำให้หนังมีรายได้มหาศาลจากการกำกับเรื่องแรกเท่านั้นเอง เรียกได้ว่าครบเครื่องทั้งความสวยและความสามารถเลยละจ้า อันดับที่ เจ็ด ไอซ์ ณภัชรินทร์ ลูกสาวของตลกแถวหน้าของเมืองไทย อย่างพ่อค่อมชวนชื่น เธอคนนี้มีผลงานในวงการเยอะมาก ทั้งถ่ายหนัง ถ่ายแบบ จนตอนนี้สาวไอซ์ก็แต่งงาน มีครอบครัวสุดอบอุ่น กับนักร้องหนุ่มสุดหล่ออย่างแบล็กวานิลา จนมีลูกสาวสุดน่ารักด้วยกันอยู่หนึ่งคนแล้วจ้า อันดับที่ หก น้ำธารณสร ลูกสาวบุญธรรมของตลกดังอย่างแอนนาชวนชื่น ที่มีดีกรีเป็นถึงนางงามเวที Miss Thailand Universe ปี สองพันห้าสิบสาม โดยเธอได้รับรางวัลงามอย่างไทย ทำให้เจ้าตัวแจ้งเกิดเป็นดาราโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง เรียกได้ว่าเป็นทั้งสาวสวยและเก่งจริงๆ อันดับที่ ห้า น้องไบรท์ ลูกสาวนักแสดงตลกหน้าทะเลนอย่างพ่อบอลเชิญยิ้ม ที่นับวันยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยและน่ารัก มีลูกสาวสวยขนาดนี้คุณพ่อคงห่วงน่าดูเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ น้องหยกและน้องคิม ลูกตลกสาวมากความสามารถอย่างส้มเช้งสามช่า ที่เพิ่งเปิดตัวลูกสาวไปได้ไม่นาน โดยสาวส้มเช้งมีน้องหยกเป็นลูกสาวคนโต และน้องคิมเป็นลูกสาวคนเล็ก และทั้งคู่ก็อายุห่างกันแค่หนึ่งปีเท่านั้นเอง แต่ทั้งคู่ก็ฉายแววความสวยแบบสุดๆ แถมยังมีน้ำเสียงสุดไพเราะ จนตอนนี้สาวหยกก็มีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว และยังได้น้องสาวอย่างสาวคิมมาเล่น เอ็ม วี ให้อีกด้วย อันดับที่ สาม พลอยมงกุฎเพชร ลูกสาวคนเล็กของตลกมืออาชีพอย่างพ่อแท่งเถิดเทิง ที่นับวันยิ่งโตก็ยิ่งเปล่งประกายความสวยออกมา บอกเลยว่าทายาทคนดังคนนี้ดีกรีความน่ารักไม่ธรรมดา แถมยังมีความสามารถรอบด้าน ทั้งเคยเป็นดีเจจัดรายการ มีงานถ่ายแบบ ขณะที่เธอเองก็มีความฝันอยากจะเป็นนักแสดงอีกด้วย เรียกได้ว่าทั้งสวยและความสามารถรอบด้านจริงๆ อันดับที่ สอง ใบเฟิร์นพัสกร ลูกสาวคนสวยของจตุรงค์มกจก ที่นับวันยิ่งสวยขึ้น จากสาวลูกห้าวๆลุยๆ ตอนนี้ใบเฟิร์นก็โตเป็นสาวสะพรั่ง แถมยังสวยเป๊ะขึ้นทุกวัน โดยสาวใบเฟิร์นเริ่มเข้าวงการบันเทิง ด้วยการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ ปี สองพันสาม ได้รับรางวัลนางงามมิตรภาพอีกด้วย ตอนนี้ก็มุ่งเรื่องงานในวงการเต็มที่เลยทีเดียว อันดับที่ หนึ่ง ยาย่าหญิง หรือหญิงรัฐา ลูกสาวคนสวยของแม่น้อยโพงาม ต้องบอกเลยว่าความฮอตของเธอไม่ธรรมดาจริงๆ มีดีกรีเป็นถึงนักร้องดัง และนักแสดงมืออาชีพ แถมยังโกอินเตอร์ ดังไกลไปถึงต่างประเทศ จนปลดหนี้สินให้กับแม่จนหมด สร้างเนื้อสร้างตัวมาจนถึงทุกวันนี้ เรียกได้ว่านอกจากจะสวยเก่งแล้ว ก็ยังกตัญญูอีกต่างหาก ยกให้เป็นที่หนึ่งไปเลยละจ้า